import มาจาก
ซ้ายมันคือตรงไหนนี่เปล่าเนี่ยข้างหลังว่าเนี่ยคมพาร์ทได้เยอะเนี่ย ใช่มันปะเนี่ย
คันนี้แต่งไป5 ล้านครับคันนี้
ไม่น่าใช่นะโคมฮาร์ดมี
แต่งตัวอินเตอร์อ่ะ
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ยืนได้ปะ เอาเด็ก โอเคครับ ผมไม่เห็นตัวคนว่ะเฮีย พี่เซนเห็นปะ
เนี่ย
พี่แจ็คสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
พี่แจ็คสวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับน้องไหนวะเอ้ยถองเท้าไอ้ถองเท้าสวัสดีครับน้อง
พี่แจ็คสวัสดีครับพี่
ถามหน่อย
เฮ้ยพี่แจ็คสวัสดีครับพี่พี่แจ็คสวัสดีครับพี่เฮ้ยใครไปไททันไอ้เหี้ยเฮ้ย
กูไม่ได้ยินอ่ะ กูได้ยินปะ
บอกต้องบอกคิดให้ปรับมึงกลับมาเนี่ย ปรับไปปรับมา
กลับอะไรวะคืออะไรวะ
ไอ้
กูไม่ได้ยินนะ
เอาเนิร์ดไปนึงว่าเนิร์ดกำลังมา
ไอ้เหี้ยแต่งตัวไททันเนี่ยไอ้พัดแน่เลยเนี่ย ใช่ป่ะ ไอ้พัดชัวร์ แต่กูไม่ได้ยินใครเลยตอนเนี้ยตรงเนี้ย
คนแม่งเยอะเกินว่ะ
หูไม่ดีอ่ะ
กูว่าคุยตรงนี้แม่งแคสแน่เลยว่ะ
มึงได้ยินมันปะ
ต้องพาไปเนี่ยไป
ไม่ไปไหนมาตลาดกลางมาละ
ไปจุคุยดิ
คุยอะไรกูไม่ได้ยินมึงจะให้กูคุยยังไงกูไม่ได้ยินมัน
ขาดใครครับอาร์ตคนเดียวเหรอ
ใช่ครับพี่
มึงบอกอ๋อบอยมันไปแลนด์ที่เป็ดเหรอ
ไม่ไปเนี่ยกระดาษไหนกระดาษกลางก็ได้ถ้างั้นอะ
เฮ้ยทำไมกูไม่ยินเสียงไอ้จุกวะ จุกปะอาร์ต
จะได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วเดี๋ยวพามางานจะได้ยินถึงแค่พวกเราเอ้ยเดี๋ยวเวลาไปรถก่อนไปรถก่อนไปรถก่อนถ้างั้นอะ ไอ้ยยืมรถดิยืมรถดิยืมรถดิ ยืมรถดิรถใครเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> รถใครเนี่ย
กูไม่เห็นรถนะตรงเนี้ย
ไปรถก่อน
ไปรับเนิร์ดมาเอามากลาดกลางนะกลาดกลางนะ
เดี๋ยวรถก่อนเดี๋ยวนึงนะ ไม่ใช่
เอาหนึ่งอัน เอาไป
เออรถไป น้องรถไปรถไปเจอกันละกลาง
รับ
เรียกเพื่อนเลย
ก็เลยน้องไปก็เลย ก็มาตรงไหน
แป๊บนึงรอรถแม่งโหลดก่อน
คนเยอะเกินนี่อ่ะ
เออ เดี๋ยวต้องไปแยก section ก่อน
เกิน120ป่ะอันเนี้ย
เกินอีกว่าทรงนี้เกินด้วยแหละ กูยังไม่ขึ้นรถเลยตอนนี้มึงคิดดูดิอ่ะ
จัดกลางเมืองด้วยรู้เรื่องเลยดิอย่างเงี้ย งานประมูลจัดการเมืองอ่ะ
กูยังไม่ขึ้นรถเลยนะตอนเนี้ย
เบนเราอาร์ไปไหน
พาวได้จุกเดี๋ยวพาวได้พาวได้ อืม
อ้าวไม่พารถคันนี้มันขับไปไม่ใช่เหรอ
เออแต่มันถึงแล้วแหละมันไม่งั้นพาไม่ได้แต่กูยังไม่ขึ้นรถเลยเย้ย เฮ้ยแตกปะเนี่ย
มีสิทธินะเพราะคนยืนค้างละ ตัดกลางเมืองด้วยมึง หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งเลยอ่ะ
โอ้โหมาแล้วไอ้เย้ยกว่าจะโหลด นี่จุกอยู่นี่จุกอยู่นี่จุกอยู่นี่
ไปไม่ได้ละ
โอเคไม่ค้างนะ
ไหนอะ
ยังมีคนวิ่งอยู่นะยังมีคนวิ่งอยู่นะ โอ้กลางเมืองโอ้เหี้ยบอกเข้าไป ได้ละ
เข้าไปไม่ได้ยินเสียงพี่ตีอีกไม่ได้ยินเสียงของประมูลอีก
เดี๋ยวบอกเขาได้ น้องมีมันอันนี้ปะเออนี่ไงเจอละนี่ไง
ตายมือ ต้องรีหูป่ะวะ
แนนรอให้น้องมาถอดรองเท้าดิหน้าหายปะถ้าอยู่เนี่ย
ต้องรีหูไหมฮัลโหลได้ยินปะ
โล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 เออนี่หายหมดแล้ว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 
ไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยินอ่ะ
รีหูรีหู
ว่าเออได้ยินละได้ยินเสียงเบนละ ไอ้เบน
เอ้ยกูหายบักปะกูหายบักปะดูหน่อยดิ
ละแล้วพี่ออนหายละ
โอเคโอเค
มึงไม่แต่งหน้าเลยเหรอ ไม่ได้บัก
เดี๋ยวพี่
เอ้ยเดี๋ยวน้องชายไหนอะ ไอ้มึงแต่งหน้าอะไรเนี่ย
แต่งแล้วครับพี่
ไหนไอ้นี่เหี้ยพัดเหรอเนี่ย
พี่แจ๊คสวัสดีครับพี่
โอ้โหเป็นอะไรเนี่ยน้อง
ผมเลือกเสื้อมาเลือกมา
แต่งตัวไม่เกียรติเหรอ มาไอ้
ไม่ผมเลือกมาตั้งแต่วันนั้นแล้วอ้าว เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนครับ
วันไหนครับวันไหนครับมาวันไหนครับมาขายเรียวพาสโตเหรอครับเอาอีกแล้วนะครับ
เอาใช่เหรอมาขายเหรอมี
รอคุณนะครับ
ยิงตรงอย่างเดียวเลยเหรอครับ
อ้าวผมยังไม่ได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อันนี้ง้อป่าที่ไหนครับเนี่ย
อ้าวคุณตีเหรอครับ งูดินนะงูดินนะงูดินพัดถิ่นนะถ้ามาตรงเนี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงมาคุยด้วยแป๊บนึงนะเข้าน้ำก่อน
ดินพัดถิ่น
พี่จุกมานี่เดี๋ยวพี่จุก
อะไร
ใช่ทำไมพี่ได้ปกตินะ เห็นปะหรอ
เออเห็นคุณเห็นนายบัฟเลย
ไม่เห็นปกติทุกคนเลยอะ
ผมเห็นเป็นบัฟ
ไม่ได้เป็นปกติหมดทุกคนเลย แต่
ไปอะไรอ่ะได้มีบ้าง ไอ้เขาแบ่งเป็นหน้ากากอีกาเนี่ยหน้ากากอีกาดำเนี่ยใช่
ยอด
ได้เหรอ ปีศาจจารึกเนื้อเหรอยออะไรเรื่องไหนอีกแล้วเนี่ย
เอา อย่าตลกอย่าตลก
มึงเดียวเรื่องอะไรแล้วเนี่ย
อะไร ไม่ได้แต่งหน้ามา
อ๋อคือมึงแต่งหน้าที่แต่งหน้าเหรอ
ไม่รู้แต่งไม่เป็น
ไปมาแล้วมาแล้วไหนอะ ใครอะมีใครบ้างอะ มีใครบ้างเนี่ย
เลยมาหมดเลยมาหมดเลย
ใครขี่หลังกันวะไอ้เหี้ยปืนเหรอ
พี่เปิดครับพี่เปิดครับ
เฮ้ยเสียงใครไว้จากัวมันมาด้วยเหรอเนี่ย
ครับพี่
มึงกลับไปอยู่ JK แล้วเหรอน้อง
กลับแล้วครับพี่
มีใครบ้างนี่ใครเนี่ยหนุ่ม เฮ้ย
อ๋อผมสวัสดีครับเอ้ยพี่ยักษ์สวัสดีครับพี่
ใครเนี่ยเฮ้ยหนุ่ม
ฮะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
สุพัฒน์ครับพี่
มึงมองหน้ากูไหมเนี่ย
เอาขอโทษครับ
ไอ้จุกไปมองหน้ากูไอ้จุกเฮ้ยดิ
นะครับไม่อะไรแล้วมันจะยิงตรงอย่าไปมองว่ามันมามันจะขายตรงมึงแล้ว
ฮะไม่เคยนะ
ขายตรง
มีใครบ้างเนี่ย ไหน
อาร์ต
ไหน
มีผมมีเนิร์ดมีเวทมีแฟรงค์
เฮ้ย
มีจากัว
เหี้ย
พี่ปืน
ครบเซตเลยนี่หว่า
มีออนดาพี่
เฮ้ย
ครบเซตของในนามไลออนจารึกไว้ที่หินสลักแล้วนี่
จุกเงียบหน่อยได้ไหม
เป็นไงบ้างเนี่ยน้องสบายกันนี้ปะเป็นไงเรื่องแข่งเป็นไงจบแล้วฮะจบยังหรือว่ายังไม่จบจบแล้วฮะจบยัง
จบแล้วพี่แพ้ไปแล้ว
เออ โอ้โห ซ้อมไปกี่เดือนเนี่ยรอบนี้รายการนี้
อันนี้ไม่นานมากนะพี่
2 เดือนเหรอ
ใช่
เฮ้ยมึงได้ยินไหมเนี่ยกูไม่เห็นได้ยินเลยวะ
น่าไม่ได้ยินเลยเหรอ เดี๋ยวพูดนะ
ไม่ได้ยิน
ไม่เป็นเฮียอะไรวะ
เออได้ยินด้วยวะไอ้จุก เออ
ที่หูดิ
ดีละได้ยินละพูดดิ
นี่เหรอโอเคครับพี่สวัสดีครับพี่จุก
ได้ยินละเดี๋ยวครับน้อง ได้ยินเลยละ
ได้เนาะ
มีใครบ้างอะมีไอ้ไหนเวทอะมายัง ไอ้เวทผมดำเหรอ
อยู่นี่ครับพี่อยู่นี่ครับ
มึงไม่ โอ้โหมึงไม่เอาทรงผมเลยดีกว่ามึงไม่เอาสีเลยดีกว่าน้อง ทำอะไรกันอะช่วงเนี้ยฮะเล่นที่ไหนกัน
ดูแฟมครับพี่อยู่แฟมนั่นนะครับพี่
แฟมหลักเหรอ
ใช่ครับมีทั้งหลักทั้งยูนิตี้ครับ
Unity เออวันนี้ Unity อยู่ Unity นี่คือยังไงวะแยกกันทำเหรอ
รวมไหมเนี่ยครับ
รวม
เขารวม 1.0 กับ Freedom ครับ
เป็นก็เหลือสองเซิร์ฟเหรอตอนเนี้ย
ใช่ครับ
อ๋อไอ้จุกเคอาร์เธอร์นี่มันเงียบใส่กูเนี่ยมึงเกมไปดิดูเคดิ
เก่งเปล่า
เก่งอยู่แล้วมัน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 เก่งอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันเก่งอยู่แล้ว
เหมือนเจ็ดเหมือน
ใจสั่นเหรอใจสั่นเหรอ สั่นพี่ เดิมน้องคุยเลยไม่เราหรอก
คุยได้ไม่มีปัญหาหรอกเรื่องผ่านแล้วก็ผ่านไปไอ้ชิวๆคิดเยอะทำอะไรมึงยังไลฟ์กันอยู่ปะเนี่ยตรง stream อยู่ปะเนี่ย ฮะ
ไม่ค่อยอ่ะ
โอ้ชีวิต
ไลฟ์ครับไลฟ์
ใครไลฟ์วะไอเนิร์ดก็ไม่ไลฟ์ไอเหลือใครไลฟ์บ้างเนี่ยในวงเนี้ยไอ้เหี้ยกูเห็นมีไอ้แฟรงค์หนึ่งละ
ไอ้พัดไลฟ์
ไอ้สุภาไอ้เวท
ไอ้พัดไลฟ์แล้วพี่
ไอ้แฟรงค์ไอ้เวทแล้วใครนอกนั้นก็ไม่ไลฟ์กันแล้วทำไมวะไม่ไลฟ์กันอ่ะ
ไลฟ์อยู่พี่ไลฟ์อยู่แต่นานๆที
โอ้ สบายดีปะสบายดีนะ ลุงอะอาติมาแต่ลุงไม่มาโหไว้ก่อน
อันนั้นไม่ค่อยสบายนั้นเป็นกรดไหลย้อนไป
นอนน้อยเลย กดไหลย้อน
เออไปนี่หน่อยไปคุยที่งานต่อได้ปะ ปาอุ้มไปดิแต่ว่าไปพร้อมกันนะต้องเข้าพร้อมกันนะไม่งั้นไม่ได้ยินเสียงกันนะ
วิ่งไปไหมล่ะวิ่งไปไม่ได้พร้อมกันเนี่ย
วิ่งเหรอเอาปะ
เออถ้าขับรถมันไม่พร้อม
เดี๋ยววิ่งดิเอาดินำไปไอ้จุกนำดิฮะ โอ้ยขี้ขยะ
ไปเดี๋ยวพี่
พี่แจ็คครับพี่
ว่าน้อง
เจ
ผมขอโทษครับพี่
อะไรนะ
ผมขอโทษครับพี่
ขอโทษเรื่องอะไรวะไอ้หนุ่ม
F9 พี่หน่อยเจ
ขอโทษเรื่อง
กัน
เจ
ทุกเรื่องเลยพี่ผมทำไม่ดีครับพี่ครับผมขอโทษครับ
โอ้ยน้องผ่านไปแล้วช่างมันเถอะชิวๆอย่าไปสนใจดิเดินหน้าต่อไอ้เหี้ยถ้ามึงเอางี้อย่างพี่เคยบอกมึงเคยคุยมึงไว้ว่าถ้ามึงหยุดมึงก็ได้แค่นั้นแต่ถ้ามึงไปต่อมึงก็ต้องสู้ต่อชีวิตอะ มึงก็อย่าหยุดถ้างั้นอะถ้ามึงอยากไปต่อมึงก็อย่าหยุด
ได้ครับ
ไม่ได้คุยกับมึงไอ้เหี้ยขยะ
ผมขอโทษจริงๆครับพี่ขอโทษ
เออเราไม่เป็นไรชิวสบาย คิดเยอะไอ้เหี้ย อารมณ์ตอนนั้นมึงคุมแก๊งมึงคุมอะไรก็ว่ากันไป แค่นั้นแหละ แต่ว่ามึงรู้ยังว่ากูไม่ได้เอาพวกเหี้ยโปโลนะยังไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ครับพี่
เออกูตัดพวกมันออกไปแล้วพวกขยะ แค่นั้นแหละ ที่มึงควรรู้ก็เดี๋ยวบอกให้พวกมึงไปเอามันออกจากโยง UF ด้วยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย
ครับพี่
เออ แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวไปลบชื่อจากเว็บแป๊บนึง
เออไปลบชื่อแม่งจากเว็บด้วยไอ้เหี้ยพวกขยะไอ้สัตว์ ไปเอ้ยไปวิ่งไปกันละเอ้ยวิ่งไปดิไปกาบูนดีกว่าไป ว่างเนี่ยวันนี้ว่างเนี่ยมีธุระปะเนี่ย มีตรงมีตีแล้วปะ
มีตีตอนหลัง
กี่โมงอะ
4 ทุ่มป่ะพี่
อ๋อได้เออเดี๋ยว4 ทุ่มค่อยไปอะไรน้อง
ด้วยน้ำของแฟรงค์ปรับ
โอเค
อะไรครับ
หวังว่ามึงก็มา
setting หอยแบงค์อ่ะเห็น setting หอยแบงค์ขายอ่ะขายโนโม่อ่ะโนโม่หมดอ่ะโนโม่หมดแล้วก็ปรับเมาส์ปรับอะไรอ่ะกูเห็นนะเห็นต่อ เขาเอามึงไปขายอ่ะ
ไอ้จุอุ้มกูดิ
อุ้มเฮียอะไรมันเดินกันแล้วมันก็วิ่งดิ
อุ้มกูดิเร็ว
ไม่เอาวิ่งเลยพร้อมกันทีเดียวจบเขาย้ายนี่เขาย้ายมาไหนนี่มึงไม่อ่านหรอเมื่อกี้
ไม่เขา
ย้ายไปไหนอ่ะ
ไม่ย้ายไอ้เหี้ยเพิ่งมีคนเดินกลับ <laughs> ควร เหมือนชีวิตจริงวะไอ้เหี้ยไม่บัตรเข้างานเหรอวะพวกเนี้ย
เราจะไปประมูลรถแต่เราวิ่งไปเนี่ย
ไอ้ออนอุ้มกูดิไอ้เหี้ยขยะ
ได้พี่
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยคนตายไปไหนวะมึงอะ
เดี๋ยวปล่อย
มาพี่
ไอ้หัวเขียวนี่ใครเนี่ยเสียงมันคุ้นแต่กูจำชื่อไม่ได้เจเหรอ
ครับพี่
มึงออกจากไอ้นี่เหรอ
ทนายเจ
อ่ะครับพี่
มึงออกจากนี่เหรออุ้มกูดิ
เพิ่งกลับมาอยู่กับ
เร็วเร็วเร็ว
ติดเรียนนะครับพี่อันนี้เจติดเรียน
อ๋อไอ้ตัวติดเรียนไหนมึงอุ้มกูเนี่ยเอ้ย
อ่ะอุ้มแล้วนะอุ้มแล้วนะเนี่ย
ไม่พี่ได้กดอุ้มแฟชั่นนะ
โอ้ยเหี้ยฟอร์มอุ้มแฟชั่นดิเหี้ยฟอร์มเร็วเอ้ยมันจะถึงแล้วเร็วไม่ได้ยินเสียงเร็ว
เออเร็วมา
เร็ว
โอ้มันวิ่งไม่รอกันเลยข้างหน้า
เขาไปรอเราเลยพี่
ไอ้จุงไปไหนอะ
อยู่ข้างหน้าพี่
อยู่นะ
ไม่เห็นมันพูดเลยวะ
อยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลัง
อ๋อ ไม่อยู่เหรอ
อยู่
มึงเลิกเศร้ากับเรื่องเมียวะเหรอ นะ
โอ้พี่นานแล้ว เลิกนานแล้วพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเอ้ยพอแล้วเอ้ย
ไม่มีแต่กรอบเนี่ย
ไอ้จุกว่าอ้อนยังเศร้าเรื่องเมียอยู่วะ
อะไรวันนี้มันไปโรงพยาบาลนี่วันเนี้ย ไปโรงพยาบาลวันเนี้ย
เอ้ยเริ่มแล้วปะดิเริ่มแล้ว
ไปผมไปนี่ไปทะเลปอด
ไม่มึงอกหักเรื่องเมียจนมึงไม่ตัดผมอ่ะมึงนี่เรื่องจริงเหรอวะ
เจอุ้มเลยดิเจ
เป็นประจานเรื่องกันมา
ไม่ใช่หรอก
เอาแล้วสรุปก็คือมึงแพ้เหมือนเดิมเหรอไม่มีตัดสินอะไรใหม่เหรอสรุปก็คือเหมือนเดิมอ๋อโอเคแล้ว เฮ้ยเสียงใครด้วยนะเสียงใครด้วยนะ
เพื่อนผม
ไม่ได้ยินเสียงพี่ตีอ่ะ
โอ้นี่รถหรือ